สวัสดียามมาเลี้ยงครับพี่น้องครับพาเสี่ยอ๊อกมาเลาะตลาดบ้านแพงพี่น้อง พาเสี่ยอ๊อกมาเดินตลาด มาดูซิจะได้อะไรบ้างไปกินแลงวันนี้ <laughs> อยู่กันสองคนนี่ละเฮาเพื่อนจานซ้อมมากินข้าวนำกันเด้อวันนี้เด้อ ก็จะมาหาซื้อปลาไปหนึ่งพี่น้องใส่ผัก ครับตลาดบ้านแพง เดี๋ยวโทรเอิ้นจานซ้อมมากินข้าวนำกันมาเลี้ยงเฮาเราก็สิบ่ได้เมื่อดอก สวัสดีครับสวัสดีครับ ปาดกับเขาหลายอีหลีกัน เอามาอย่างคือมันยืนดักทางกันเลย มันไหนวะมันยืนดักทางดีแต่ว่า
ได้พัดได้ย่างได้แม่
นี่แล้วออกออกเห็นปลาแล้วออก
อย่าง
ออกเสีย เห็นปลาแล้วเจ้าจะซื้อหยังขึ้นรูๆไปเลย นี่นี่เห็นปลาแล้วเอาปลาหยังไปหนึ่งดีเนาะโอ้ปลาหยังครับขึ้นไม่ไข่พร้อมนะ
อันนี้ปลาจอกเลยค่ะเอียบแล้ว
โอ้เอือบแล้วปลาคอ อันนี้ปลาหยังเนี่ย
ปลาขาวตะเพียนค่ะ
โอ้ปลาตะเพียน
อันใดจ้า
อันนี้ปลาแม่ไข่
ถ้านี่ก็ขายเด้อจ้าเด้อ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โลละร้อยค่ะนี่เหยียบแล้วเด้ไข่มีไข่ มันปลาตัวใหญ่และตัด
อืมเอาบออกเฮา เอาส่วนหัวหรือส่วนหางออก เอาส่วนหางบอกหรือส่วนหัว ส่วนหางแล้วสัตว์ออกว่า มีใครพอมาส่วนหางกันเลย
มีค่ะมี นี่มันติดติดอยังสิ
เอาเอานี่เป็นหนึ่งซึ่ง
เนาะ หนึ่งใช้ซึ่ง
เพิ่นเดือไปแล้วพี่น้อง
เกือบแล้วค่ะ
อืม
หนึ่งใช้ซึ่งเอาหกสิบบาทค่ะหกสิบสาม
ขอบคุณครับหกสิบบาทนะครับ หนึ่ง สองเอาออกลูกพี่ออก ครับผม
คนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เบิ่งผักอีตูก่อนบัดนี่
จ้า
หนึ่งปานต้องใส่ผักอีตูเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันจังสิหอม ผักอีตู มัก
ตะไคร้ได้หรอบ่ค่ะ
มักงูเหี่ยวโอ้ตะไคร้อยู่เฮือนหลายๆครับ เอามักงูเหี่ยวนำ
จ้า โอ้ยคือเอาหน่อยเถอะครับ
ตะไคร้
จังได๋สิอิ่ม
โอ้กินสองคนนึงแหม่
โอ้ยยากกันนี่บัดนี้มันง่วยอยู่อ่ะหวานหวานนั่น เอาเอานี่ใส่ให้น้ำ
มักงูเหี่ยว โอ้ครับขอบคุณครับ
สิบห้าบาทค่ะ
พักอันอิดไอ้ยังก่อนหัวสีไข่กับคาอยู่บ้านบอกหลายเลย มันกำลังขึ้นคักเลยไม่แต่สีถางออกเลยมันหก <laughs> โอ้ยบักกล้วยก็มี
จ้าหวีละยี่สิบห้าบาทจ้า
กล้วยหอมจอมสน เอายังอีกเสียเฮา
ทอดจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุน
จ้า
เอาอย่างเงี้ยวะลูกพี่
ไม่
ผักอีตูก็ปกติ
ครับ
อืมเอาไปย่างเอาไปทางในบ้านนี่
หาปืนกัน
เดี๋ยวป้าไปรอเบิ่งทางในพี่น้อง โอ้แต่ว่าขาอ่อนก็งามเนาะ หนึ่งขาอ่อนใส่คักได้เสีย อืม เอาฟังเพลงความ
ในอยู่ดังพ้นกับคุณค่ะ
ครับผม
นอบ่พ้น
แต่ฟังเพลงความเด้มาตลาด พาออกมาเดินตลาดวันนี้มีอะไรกินมั่งว่าสันออกว่า ตลาดทุกวันยังเสียออกเลย
วันพฤหัสครับ
ทุกวันพฤหัสเป็นบ่ นั่นเห็นบ่ ทุกวันพฤหัสจริงๆด้วย อ่าต่อ โอ้ยาวเข้าไปทั้งคนบอกออก ขอยก็บ่ค่อยได้มาปานใดเด้ คนหายาวเข้าไปทั้งในพุ่น อืม โอ้ยหมากมะละใหญ่
สิบบาทจ้ากองละสิบจ้า
เออมางามจ้ะ
อันนี้บ่เป็นกองละสิบ
บ่หมากมะละใหญ่
อันมื้อนี้กองละสิบบาท
สุดแล้ว จ้าจ้า สุดแล้วสุดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าเพีย
สุดแล้วไก่เนี่ยน่ะ
อืม <laughs>
ไก่บ้านน่ะ
โอ้ขาอ่อนเจ้าไหม
จ้าค่าออนสิบบาทแล้วเนี่ย
คืองามดีจ้ะ เอาเอาจักเอามัดได้สั่น มัดใดก็ได้เอามาโหลดไหม ครับผมขาอ่อนครับพี่น้องเสียไปหนึ่งใส่ปลา นะครับ ขอบคุณครับอ่ะพ่อพี่ ไป่ะอ้วยกลับตัวเฮา <laughs> ครับ สุดแล้วสุดแล้ว อืม เดินตลาดบ้านแพงนะครับ ก็จะมีของกินอยู่ประมาณนี้แหละหลายอันหลายแนวอยู่ อ๋อบักองุ่นใหญ่ บักพลับ อืม
เพิ่นรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อค่ะเด้อ
สามบาทค่ะสามบาท
เสียออกกินขนมหวานป่ะเสียออก ขนมหวานป่ะเสีย เอาพวกละถุงเข้ามา ตัวไหนเนาะ เอาตัวนี้ก็ได้เอา เอาป่ะเจ้า เอาคนละถุง สองถุงครับ โอ้นักร้องข่อยคือเสียงดีแต่เนาะ <laughs> นักร้องเสียงดีขนาดเลย กล้องแรงเนี่ยเพิ่นละเหมือนกัน ครับผมขอบคุณครับ หน่อไม้ปาดมัดตัวใดแม่เนี่ย
อันละยี่สิบ
มัดละยี่สิบ
สิบค่ะ
โอ้เอามัดเดียวกันกินมาเบิดดอกหลายอยู่ ปาดมัดบอกไงเลย ครับผม โอเค อืม ได้แล้วหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ โอ้พี่แห้งขาอ่อนแห้งงาม เพี่แห้งงามมันนอใหญ่เลยบอกเลย ไปเปิดแล้วเมื่อตัวห้าบาทนี่ อืม อ้าวมาแต่ไสหัน <laughs>
มาตลาด
ว่ามาตลาดพ่อกัน
ครับ
เอาพ่อแล้วละข้าวเหนียวจังไปเอาอยู่สำนักงาน
ครับ
เนาะเพิ่นหนึ่งว่าอยู่ดอกที่คือคิดว่า
แม่นครับ หนึ่งอยู่
อืมเอาจังว่ากันจังว่ากันโอ้ ซื้อผลไม้มาพ่อนะ
ของหวานของหวาน
ของหวานของหวานโอเคโอเคในก็ได้ของหวานล่ะ เพิ่มความหวานในร่างกาย ไปเมื่อเฮา เดินทางกลับบ้านนี่ ไปเด้อ
ยี่ทุ่ม
ไปกินข้าวน้ำกัน แต่ละรถเฮาเสีย คำแล้วคำแล้วระวังรถเด้อ
โอ้พี่น้องเมืองโลกบุญอ่ะ
ใช่ล่ะ โอ้ท้องฟ้า ท้องฟ้าครึ้มขนาดเลย อ่าโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับผมมารอตลาดกับเสียออกนะครับไปเมื่อบาดเฮา ไปหนึ่งป่าเท่านั้นตัวเฮา ครับผมโอเคครับนี่คือตลาดน้อยบ้านแพงนะครับตลาดตำบลแพงพี่น้องนะครับจวดจวด